วันนี้นะครับทีมของผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เป็นเครือข่ายด้านความมั่นคงในพื้นที่บ้านห้วยเสือเฒ่าว่ามี ผู้ต้องสงสัยที่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่บ้านห้วยเสือเฒ่านะครับชาวบ้านจึงขอให้ชุดของผมซึ่งเป็นหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้เคียงในพื้นที่นะเข้าไปตรวจสอบถึงที่มาที่ไปของบุคคลดังกล่าวเนื่องจากบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับก็เป็นเส้นทางที่มุ่งตรงไปสู่บ้านแม่สวยอูซึ่งอยู่บริเวณชายแดนซึ่งบุคคลดังกล่าวนะครับอาจจะเป็นผู้อพยพหรือผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับที่ได้เดินลัดเลาะตามภูมิประเทศจนมาโผล่ที่ห้วยเสือเฒ่า นะครับชาวบ้านจึงมีความกังวลและได้แจ้งให้ผมเข้าไปตรวจสอบ ก็ต้องถือว่าเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งนะครับที่วันนี้ผมและลูกทีมได้ลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่รอง ที่บริเวณบ้านห้วยเสือเฒ่าพอดีนะครับทางชาวบ้านที่เป็นเครือข่าย นะครับก็ได้พบเจอกันนะครับจึงได้แจ้งข่าวมาให้ทราบ
มายังไงวะ คุณเพชรสวัสดีครับ
ตลาดมาพุทธก็ พูดด้วยครับ
อ๋อไม่ครับเพิ่งลงมาพอดีเห็นเขาโทรมาแจ้งว่ามีใครบุคคลเร่ร่อนอะไรมาเดินแถวเนี้ย
อ๋อคนเล่นน้อง
ไปไหนแล้วครับ
เดินลงไปคือเมื่อกี้ค่ะ ผู้ชายที่ใส่หมวกแล้วมี
มีแมส
ใช่ใช่
เขามาจากไหนฮะเขามาจากไหน
จากไหนไม่รู้เมื่อเช้าเดินมาแล้วก็เดินไปหัวหมู่บ้านแล้วก็ กลับลงมา
อ๋อ
คนเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อ ผมก็นึกว่าเป็นลักลอบเข้ามาทางนี้ฮะ
มาจากทางนี้ค่ะเขาบอกว่าพูดไทยหรือเปล่า
เขาพูดไทยรู้เรื่องไหมครับ
รู้อยู่พอดีน้องพยายามนั้นเขาบอกว่า
เดี๋ยวว่ามาจากทางสกลน่ะเห็นถามผู้ช่วยผู้ช่วยให้ข้าวกินเลย
อ๋อ
เขาช่วยผัดข้าวให้กินเหรอ
อ๋อครับครับผมก็ตกใจ <laughs> นึกว่ามาจากทางนู้น
ป้าก็ไม่เห็นป้าก็กลัวเหมือนกัน
<laughs>
เนี่ยเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่เนี่ยวิ่งน้ำตา
ตกใจไปเลยทีแรกผมสวนนะเขาตอนเขาเดินเข้ามาแล้วตอนผมลงมาจากข้างบนพอดีทีแรกผมก็นึกว่าคนงานไอ้ตรงที่ทำถนน
คนยังไงก็ไม่รู้ไม่ทันได้ดูอ่ะ
ครับ
ป้ายิ่งกลัวเลย ป้าเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่ในวิ่ง
เห็นบอกมีคนเร่ร่อนมาผมก็เอ๊ะใครนั่นเราก็ไม่อยากไม่กล้าถามซอกแซกเนาะกลัวเขาจะมากลัวเป็นคนบ้าคนสติไม่ดีอะไรก็เลยรีบมา <laughs> โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวขี่รถตามไปดู <laughs> ไป เดินออกไปแล้วครับเมื่อกี้
สรุปก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วก็ทิศทางที่เดินไปนี่ก็เดินไปทางโรงเรียนด้วย ซึ่งเด็กนักเรียนก็กำลังเลิกเรียนพอดีครับ จึงจำเป็นต้อง รีบไปให้ไวที่สุดนะครับ เพราะ เราก็กังวลว่าเขาจะเดินเข้าไปในโรงเรียน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขามีอาวุธหรือเปล่า
ไอ้ที่มันใส่หมวกใส่แมสอะเห็นไหม ขี่เข้ามาเมื่อกี้
รถเข้ามา
มาเดิน
อ๋อ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ยครับ
พี่มาจากไหนนี่
เดินเที่ยวเรื่อยๆครับ
ไม่รู้แล้วพี่มาจากไหนเดินมาจากไหน
ครับจะมาจากหมู่บ้านข้างบนนี่แหละครับ
ฮะ
หมู่บ้านข้างบนนี่นะครับ
หมู่บ้านข้างบนห้วยสะเท่านั่นนะไม่ตัวพี่เดินมาจากไหนเมื่อเช้าผมสวนกับพี่นี่พี่เดินเข้าไปพี่เดินมาจากไหน
ก็เมื่อเช้านี่เหรอ
ใช่ฮะ
ครับ
ก่อนที่พี่จะเข้าไปหมู่บ้านนะพี่มาจากไหน
ผมนอนสลาอยู่ตามเส้นทางครับ
ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้
แล้วพี่เดินทางมาจากไหนครับก่อนมาถึงเนี่ย
สกลนครครับ
โอ้แล้วมาทำอะไรครับ
ผมเดินเที่ยวที่ลงพระเข้าวัดชามาเข้าวัดไปเรื่อยๆครับ
เดินเดินมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเที่ยวมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
โอ้ เร่ร่อนมาเรื่อยครับใช่ไหมครับ
ครับก็อาศัยกินข้าวที่วัดพักผ่อนไปเรื่อยๆตามศาลาริมทางครับ
เออแล้ว พี่เข้ามาในแม่ฮ่องสอนนี่กี่วันแล้วนี่
ก็เพิ่งเข้ามาครับ
คนไทยป่ะครับเนี่ย
ก็คนอำเภอวานอนนิวาสครับ
มีบัตรไหมครับขอดูบัตรหน่อยได้ไหม
วัดไม่มีครับไม่มีครับ
ฮะบัตรประชาชนไม่มีเลย
ปัญหาตั้งหลายวันยังไม่ได้ไปถ่ายเลยครับ
ฮะ
หาที่ไหนอะ
หายที่ไหน
หายอยู่ในวัดครับ
วัดไหนวัดเนี่ยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
ป่าวัดที่อื่นครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วมีหลักฐานอะไรที่เป็นไอ้นี่ไหมพี่ มีหลักฐานอย่างอื่นไหม
เป็น ผมอยู่อำเภอวานอนนิวาสครับ
มีญาติพี่น้องไหมเนี่ย
ก็มีอยู่ตามบ้าน เก่าแล้วครับ
มีโทรศัพท์ไหม
ไม่มีครับ
แล้วเขาญาติพี่น้องรู้ไหมว่าพี่ออกมาเดินแบบนี้เนี่ย
รู้ครับ
รู้
ครับผม
เดี๋ยวชื่ออะไรนะครับพี่อ่ะ
ชื่อถวิลประการแก้วครับ
ชื่อหนึ่งนะ
ครับ
มีลูกมีเต้าไหมครับ
มีเมียสองคนลูกสี่คนครับ
เมียสองโอ้ทวิน
ครับ
ประการ แก้ว
ครับ
ชาวบ้านเขาก็ตกใจหมดเห็นคนแปลกหน้าเดินเข้าไป
ก็ไม่เป็นไรก็ผมมาตอนกลางวันก็อาศัยกินข้าวที่วัดครับ
อ๋อแล้วนี่จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ผมว่าก็เดินกลับทางเดิมครับไปเรื่อยครับ
แล้ววันนี้จะไปนอนไหน
ศาลาสามริมทางไปเรื่อยครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่มีเป้าหมายเลยเหรอ
ครับอาศัยไม่มีที่อยู่อาศัยกินข้าวที่วัดพักผ่อนไปเรื่อยครับตามศาลาริมทางครับ
พี่เล่ร่อนมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็หลายปีแล้วครับ
ปีสักกี่ปีอะ
ก็6-7 ปีแล้วครับเดินเที่ยวไปเรื่อยครับ
ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอะ
ก็สมัครอะไรงานไม่มีทำก็เลยอยากทำบุญไหว้พระไปเรื่อยครับ อาศัยกินข้าวที่วัดครับ
โอ้โห
ยังไงดีครับน่ะ
ฮะ
จะแจ้งยังไง
ก็ปล่อยกันนั่นแหละครับ เนี่ยขอดูในย่ามหน่อยได้ไหมมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างนายดูดิ
โอ้
เดี๋ยวพี่เอาวางหยิบ
นาย
ครับ
มีอะไรบ้าง มีอะไรของกิน มีตังค์ป่ะพี่
ไม่มีครับได้20 บาทอยู่ตาม ฉลาดริมทางครับ
โอ้เล่นร่มตลอดเลย
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
นี่ไม้อะไรไม้จุดไฟ
โอ้ไม่เลยมาครับ
ฮะ
ไม่เลยมา
ไม่ได้หมา
เอาอะไรมา เอาพวกผมใส่ไปก่อน
แล้วก่อนมาตรงเนี้ยก่อนมาที่เนี้ยพี่เดินจากตรงไหนมา
ก็ตรง ปั๊มน้ำมันฝั่งนู้นครับ
ปตทเหรอ
ครับ
พี่ไปเชียงใหม่มายังเนี่ย
ก็ผมไปมาหลายซอกแซกหลายที่ครับ
เชียงใหม่ก็มาละไปมาละ
ครับผม
ไป
อันนี้ถุงอะไรเนี่ย
ห่อข้าว
ถุงข้าวถุงพริกป่นพริกอะไร
บัตรหายกี่ปีแล้ว
ก็หลายปีแล้วครับอยู่ ที่วัดไม่รู้ใครเอาไปก็ ว่าคิดจะไปถ่ายยังไม่ได้ถ่ายครับ
โอ้แล้วพี่จะถ่ายยังไงหลักฐานอะไรพี่ก็ไม่มีอ่ะ
ครับผมก็อยากเดินทางเที่ยวไปเรื่อยก่อนครับ
ว่าไปเรื่อยพี่เดี๋ยวสมมุติว่าอนาคตพี่ไปเจอตำรวจมาแล้วเขาตรวจพี่ขึ้นมาพี่ไม่มีบัตรให้เขาทำไงอ่ะ
ผมก็พูดให้ตำรวจก็ฟังอย่างนี้แหละครับ
พูดไม่ได้หรอกพี่ผมไม่ได้มีหน้าที่จับพี่บัดใดนะผมไม่ได้มีหน้าที่จับเฉยๆนะอันนี้ชาวบ้านเขาแจ้งมาผมก็มาตรวจดู
ครับครับ
ถ้าพี่ไปเจอตำรวจถ้าเขาจับพี่ขึ้นมาทำไงล่ะนี่พี่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย
ผมไปตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาครับ
<laughs>
ครับ
มาจากอุบลเหรอครับจังหวัดอะไรนะ
สกลนคร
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 โอ้
คือทางเนี้ยมันมีคนที่เขาลักลอบเดินข้ามฝั่งนู้นมาบ่อยพี่ชาวบ้านเขาก็แจ้งมาเขานึกว่าคนฝั่งนู้น
ครับ ครับ
ผมก็ตกใจผมก็ไม่ได้ถามอะไรซอกแซกเขาโทรมาผมก็รีบวิ่งมาดู
ครับ
แต่ว่ามาเจอทางนี้เขาก็บอกว่าเออพูดไทยได้อะไรได้พูดรู้เรื่องอยู่
ครับ
ก็เลยอ๋อโอเค โอเคครับพี่
ไปแล้วครับ
โชคดีนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ไปแล้ว
หลังจากทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็สังเกตพฤติกรรมในเบื้องต้นก็ ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอาวุธหรือยาเสพติดแต่อย่างใดนะครับ รวมถึง อาการของ ผู้ต้องสงสัยรายดังกล่าวนะครับหรือลุงทวิน
ไม่เป็นไรครับ
ก็ไม่ได้มีอาการออกพิรุธอะไร นะครับผมจึงได้
มีแต่ไลน์ไม่มีเมมอยู่แล้ว
ปล่อยตัวไปนะครับให้เขาเดินทาง
มาปล้น
ด้วยกันอีก
ตามใจปรารถนาของเขาต่อไป ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะครับครอบครัวของลุงทวิน
พี่มีคนโทรหาผม ผมก็นึกว่าจะโทรมาคุยเรื่องอะไรหมวดครับ
นะครับ รับรู้รับทราบหรือเปล่านะครับกับการที่ลุงได้เดินออกมาเร่ร่อนเป็นระยะเวลา 6-7ปี
ผมผู้ช่วยแจ้งโทรหาหมวดครับ บอกมีคนเร่ร่อนเดินเข้ามาในหมู่บ้าน ไม่ได้ถามเนาะผมก็ถามว่าอยู่ตรงไหนครับพี่
เช่นนี้นะครับ
อยู่ตรงไอ้ลาน
ก็สำหรับ ญาติๆนะครับหรือคนที่รู้จักลุงถวิลประการแก้ว
ไอ้ ลานจอดรถ ผมก็ไม่ได้ถาม คือหนึ่งคือผมไม่รู้ว่าเขามีอาวุธมีอะไรมาหรือเปล่า
นะครับ ภูมิลำเนาอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับได้ผ่านมาเห็นคลิปของผมก็
สองคือผมไม่รู้ว่ามาจากฝั่งนี้หรือเปล่า ผมก็เลยว่าเอองั้นเดี๋ยวเราเข้าไป
ฝากแจ้งไปยังญาติพี่น้องของลุงถวิลนะครับว่า
เลยไม่กล้าถามอะไรซอกแซกเยอะครับผมก็เลยรีบ
ลุงยังแข็งแรงนะครับดูจากบุคลิกท่าทางแล้วก็ดูเหมือนคนไม่ได้เจ็บป่วยอะไร
ก็
นะครับลุงยังคงมีเป้าหมายในการมุ่งหน้าต่อไปอย่างไร้ทิศทาง
มากันมา แล้วก็มีมือว่าไหนที่เที่ยวท่องเที่ยวอะไรมา
แล้วก็ขอฝากทุกๆท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
นั่น
ในการเดินทาง
ไม่มาถึงนี่หรอก
ของลุงถวิลประการแก้ว
ถึงที่ แล้วก็กลับเนี่ย
มาในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ครับดีที่เดินเลยขึ้นไป
ก็ขึ้นถ้าขึ้นไปก็เป็นดอยไม่ไปแล้วไง
ครับแต่ตอนที่ลงมาเนี่ยผมก็สวนกับแกอยู่นะแถวไอ้ที่เขาไอ้นั่นกันนะตอนแรกผมก็นึกว่า
คงหาอะไรกินยากเลยกลับลงมา
เป็นลูกจ้างเป็นคนงาน
ลงมาจากดอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเห็นตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย